สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CookieRun Tower of Adventure ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าคุกกี้รสผิวเลมอนในระดับ ห้า ดาวตันทั้งตัวละครแล้วก็ artifact นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับหรือว่าน่าสนใจยังไงบ้างนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับสำหรับคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัว epic ธาตุแสงนะครับและเป็น fighter ตัวแรกของธาตุแสงเลยก็ว่าได้นะครับและรูปแบบการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็น range หรือว่าเป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยถือธนูเป็นอาวุธนั่นเองนะครับสำหรับตัวของคุกกี้ผิวเลมอนนะครับมี skill อะไรบ้างนะครับเริ่มจาก passive ก่อนเลยนะครับสายตาแหลมคมนะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดจะสร้างเครื่องหมายไว้ที่รอบๆศัตรูและเมื่อโจมตีตรงเป้าหมายที่มีเครื่องหมายก็จะได้รับเกจชาร์จซึ่งเครื่องหมายเนี่ยจะมีผลสี่ครั้งแล้วก็หายไปนั่นเองนะครับก็คือเวลาที่เราเดินเข้าไปใกล้ๆศัตรูเนี่ยมันจะมีการแปะ mark เหมือน mark เลมอนเอาไว้นะครับแล้วเวลาเรายิงตัวนั้นเนี่ยอ่ามันก็จะทำให้มีเกจขึ้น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 เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่านะฮะแล้วก็เครื่องหมายเนี่ยอยู่สิบวิเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่ามันจะได้เกจชาร์จทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 อันนี้คือ passive ของเขานะครับโจมตีปกตินะครับผมก็ยิงทั่วไปครับผมอ่ายิงโจมตีทั่วไปนะครับมันก็จะสร้างความเสียหายพื้นฐาน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับเกจชาร์จประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือยิงแบบทีละดอกทีละดอกไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีแบบโจมตีสามครั้งเหมือนตัวอื่นด้วยนะครับแต่ว่าชาร์จของเขาเนี่ยก็คือ skill ไฟฟ้ารั่วนะครับ skill นี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเรากดค้างนะครับตอนที่มีเกจเนี่ยมันก็จะเป็นการยิงไปรัวๆข้างหน้านะครับอ่าทีละ สี่สิบเอ็ดถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะเป็น skill ต้องบอกว่า อาจจะเป็นท่าหากินของเขาเลยก็ว่าได้นะครับต่อมาครับฝนฟ้าคะนองครับอันนี้ก็จะเป็นการยิงลูกศรลงไปในพื้นที่ที่เราเลือกเอาไว้นะครับผมแล้วก็สร้าง damage กลุ่มนะครับเล็กๆนะครับสร้างความเสียหาย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คูณห้านะครับแล้วก็ skill นี้ก็จะเป็น skill เอาไว้เก็บเกจชาร์จได้อย่างดีนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill dash ไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ตัว skill ท่าไม้ตายนะครับฟ้าผ่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับแล้วก็ทำการยิงเป้าหมายอย่างรุนแรงนะครับผมแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเครื่องหมายด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ หนึ่งพั พันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกจชาร์จได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะโอเคครับแล้วก็ตัวของคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับต้องบอกว่าถ้าเราอัพมาถึงเลเวลหกสิบแล้วนะคุณก็จะเห็นว่าตัว stat ของเขานะครับ stat ต้นของเขาเนี่ยคุณจะเห็นว่าอัตรา cri ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงมากๆนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะดันของนะครับคุณสามารถดันพวกค่าโจมตีนะครับอ่าแล้วก็อาจจะดันค่า cri ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ดัน crit dam ด้วยนะครับก็จะมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับส่วนพวกธาตุเนี่ยเราเอาจากเซตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูดาวนิดนึงนะครับผมว่าดาวแต่ละดาวเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับสองดาวนะครับผม master แห่งธนูครับจะเพิ่มความเสียหายของไฟฟ้ารั่ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ก็คือไอ้ skill ที่ชาร์จและยิงรัวๆนะครับอันนี้คือสองดาวก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความแรงนะครับสามดาวไม่มีอะไรครับเพิ่มโจมตีป้องกันเลือดนะครับและตอนสี่ดาวนะครับคุณสมบัติแห่งอัศวินนะครับอันนี้นะครับโจมตีตรงเป้าหมายสี่ครั้งก็จะยกเลิกเครื่องหมายนี่หมายความว่าไงนะครับหมายถึงว่าถ้าหลังจากที่ไอตัวเครื่องหมายจากตัว passive หมดปั๊บนะครับมันจะทำให้เอฟเฟกต์นะครับเพิ่มความเสียหายธาตุแสงเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีนั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าใครอ่านภาษาไทยแล้วงงนะครับอ่าลองเปลี่ยนภาษาอังกฤษดูนะครับอ่าแล้วก็ห้าดาวนะครับเขาบอกว่าจะเพิ่มความเร็วการโจมตีของไฟฟ้ารั่วนะครับผมก็คือถ้าชาร์จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อใช้เกจชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกศรช็อตจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับศัตรูที่โดนลูกศรช็อตจะแข็งแกร่งขึ้นก็จะมีเครื่องหมายปรากฏขึ้นนั่นเองนะครับผมลูกศรช็อตก็คือการตีธรรมดานั่นเองนะครับผมอ่าก็คือถ้าเราแบบว่าชาร์จเต็มนะครับแล้วเรายิงรัวๆการยิงปกติเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด mark นั่นเองพอติด mark ปุ๊บเราก็จะเก็บเกจได้อย่างไวนั่นเองนะครับอ่ะส่วน artifact ของเขานะครับแสงทะลวงนะตัวนี้นะครับผมหลังจากโจมตีแบบชาร์จจะได้รับเอฟเฟกต์ Sharpshooter นะครับเพิ่มพลังโจมตี หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะ combo กับตัวของคุกกี้รสผิวเลมอนได้อย่างดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราแบบว่าชาร์จตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราก็จะได้ buff attack ตรงนี้นั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะสามารถยิงตัวฟ้าผ่านะครับหรือว่าฝนฟ้าคะนองหรือแม้แต่ลูกศรช็อตเนี่ยได้แรงขึ้นในช่วงระยะเวลา สิบสอง วิตรงนี้นั่นเองหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจะทำนะครับของตัวคุกกี้ผิวเลมอนนะครับคุณสามารถใช้ของข้าวรายได้นะครับเพราะว่าข้าวรายเนี่ยก็เป็น artifact ของ range เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้มันก็ดีเหมือนกันครับความแรงคิดว่าไม่ได้ต่างกันมากแต่เงื่อนไขการใช้อาจจะต่างกันโดยที่ว่าไอแสงทะลวงเนี่ยคือคุณจะต้องชาร์จก่อนนะครับเพื่อให้ได้ buff แต่อันนี้ก็คือตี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 นะครับเพื่อให้มัน stack ตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ลองเลือกใช้เอาตามสถานการณ์ได้เลยนะครับส่วนอุปกรณ์นะครับผมก็จะใส่เป็นเซตธาตุแสงเนี่ยแหละครับผมอ่านะตัว orb นะครับตัวผมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีหรือว่าตรงมากนะครับเพราะว่าอย่างไอ้พวกเสื้อเนี่ยผมได้ขยาย debuff มาสองอันนะผมก็ไม่ค่อยอยากรีนะครับผมก็เลย ยังยังไม่ได้รีอะไรตรงนี้ไปนะครับจริงๆถ้าเป็นไปได้นะครับคุณก็สามารถทำเป็นพวกอัตรา cri เนี่ยไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่า ตัวต้นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับคุณอาจจะไป boost ด้านพลังโจมตีนะครับความเสียหายธาตุแล้วก็ความเสียหาย critical ได้เลยนะครับตัวอาวุธนะครับจริงๆก็ใช้เป็นตัวพลังโจมตีก็ได้นะครับไม่ต้องไปใช้อันที่มันเป็น cri นะครับผมหรือถ้าเกิดใครมีอาวุธของมันก็ใช้อาวุธของมันได้เลยนะครับโอเคครับก่อนอื่นพามาดูพื้นฐานการเล่นของตัวเลมอนก่อนเลยละกันนะครับเริ่มจากการโจมตีปกตินะครับก็จะเป็นการยิงทั่วๆไปแบบนี้เลยนะครับมันจะแตกต่างจากตัวอื่นที่แบบเอ้ยโจมตีสามครั้งแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนท่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเลมอนเนี่ยคือยิงปกติก็คือยิงอย่างนี้เลยอ่าคือยิงแบบปกติเลยไม่มีอะไรเลยนะครับผมอ่าแล้วก็การชาร์จนะครับเราจะยังไม่สามารถชาร์จได้ถ้าเรายังไม่มีเกจข้างล่างตรงนี้ครับคุณเห็นหลอดใต้หลอดเลือดไหมอ่าเนี้ยเราจะต้องไปเก็บก่อนโดยการเก็บเนี่ยครับเราก็จะต้องไปยิงเป้าหมายนั่นเองนะครับส่วน skill พิเศษนะครับก็จะเป็นการยิงฝนธนูออกมาในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับและตัวเราจะถอยหลังด้วยนิดนึงแบบนี้ฮะอ่าเพราะฉะนั้นช่วงแรกอาจจะเล่นแล้วยังไม่ถนัดมากเพราะว่ามันต้องถอยหลังด้วยอาจจะโดนอุปสรรคอันนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องใช้ความเคยชินในการเล่นนะครับส่วนถ้าไม่ตายนะครับก็จะเป็นการกระโดดยิงแบบนี้ฮะอ่าฮะ นะก็ทำ damage ได้อย่างรุนแรงนะสอง skill นี้ก็สามารถเก็บเกจชาร์จได้เหมือนกันนะครับเราจะต้องเล่นกับเกจข้างล่างของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวพอผมเข้าไปใน phase monster นะครับคุณจะสังเกตเห็นว่า monster จะติด mark ทันทีทั้งๆที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่เข้ามาปุ๊บดูครับปุ๊บนี่เห็นไหมครับเห็นตัวซ้ายไหมเขาจะโดน mark เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเรายังไม่ต้องทำอะไรเลยนะเป็นผลของ passive นะครับอ่าแล้วเวลาตีนะครับ เนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มเพิ่มเกจได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปตีโดนตัวที่เป็นตัวที่ติด mark เนี่ยเกจเราจะเพิ่มไวขึ้นนะครับอ่าแล้วพอเราเริ่มมีหลอดนะครับเราก็จะสามารถชาร์จแบบนี้ได้ อ่าจะชาร์จรัวแบบนี้ได้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเล่น combo แบบคร่าวๆให้เพื่อนๆดูกับบอสในเรื่องก่อนละกันนะครับก็ตัวหลักๆที่เราจะใช้ในทีมนะครับก็จะมีพ่อมดนะครับเพราะว่าเป็น striker ธาตุแสงนะครับที่คอยแปะ mark ธาตุแสงได้นะครับแล้วก็ลดต้านทานแสงของศัตรูนั่นเองนะครับและอีกตัวหนึ่งก็ขาดไม่ได้อย่างอาจารย์แดงล็อกสตาร์นะครับที่ buff attack นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเจอบอสกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับปึ๊บ มาถึงเริ่มมานะครับผมถ้าให้เราเก็บเกจก่อนนะครับเนี่ยเราสามารถปล่อย skill นะครับเก็บเกจของเรานะครับเก็บเกจของเราไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเก็บเกจของเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าให้เต็มก็ได้นะครับหรือไม่เต็มก็ได้แต่ถ้าห้าดาวแนะนำว่าให้เต็มนะครับผมอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาพ่อมดออกมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาพ่อมดออกมาแปะก่อนนะครับ แปะปุ๊บแล้วก็เอาจานแดง buff ครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนตัวแล้วเราชาร์จยิงแบบนี้ครับผมอ่าชาร์จยิงนะครับแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายยิงครับอันนี้พอดีลิงมันเข้า phase พอดีนะฮะเออมันก็เลยแบบทำให้ลำบากนิดนึงนะฮะมันเข้า phase แล้วมันไม่นี่โอเคไม่เป็นไรนะฮะ เรายิงไอ้พวกนี้ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ครับเนี่ยเก็บ stack เก็บ stack กับกล้วยอะไรพวกนี้ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับอืม นี่ครับ พยายามยิงยิงยิงเก็บ stack นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเค ลิงมันน่าจะเข้า phase นี้ละ โอเคเหมือนเดิมครับยิง skill ที่สองครับเพื่อให้เกจมันเร็วนะครับผมแล้วก็ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆนะครับเก็บเกจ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 ไปเรื่อยๆนะอันนี้เกจมันอาจจะช้านะครับเพราะว่านี่ลิงติด mark แล้วโอเคเสร็จแล้วนะครับเอาพ่อมดแปะธาตุครับ แปะธาตุเสร็จแล้วนะครับเอา Rockstar buff นะครับแล้วอันนี้เข้ามารัวได้เลยครับ รัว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 แล้ว ulti ปิดได้อ่าแต่อันนี้บอสมันค่อนข้างนิ่มนะครับมันก็เลยแบบว่าตายก่อนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูแบบลง rate ห้าจริงๆดีกว่าว่ามันลง rate ห้าเนี่ยมันลงไหวหรือเปล่าครับ อ่ะมาดูลง rate ห้านะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับก็ได้ลงกับคนในกิลด์นะครับโดยใช้ผิวเลมอนนะครับสองตัวนะครับแล้วก็ใช้ Rockstar หนึ่งนะครับแล้วก็มีพ่อมดอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับเริ่มมานะครับเราก็จะโยน skill ไปก่อนนะครับแล้วเราก็ยิงเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดจังหวะไหนจะชาร์จเราก็ชาร์จอัดได้เลยครับอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่า raid ตัวนี้นะครับผมเราก็จะเน้นการเก็บ stack เหมือนเดิมครับเดินมายิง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 ไปเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วจังหวะรัวชาร์จได้ก็ชาร์จนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะจังหวะไม่ตรงกันนะฮะเออเนี่ยแล้วเราก็ยิง stack ไปเรื่อยๆนะครับทำให้ strike ของพ่อมดเนี่ยติดบ่อยที่สุดนะครับผมอ่าเวลาแปะ mark แล้ว strike ได้บ่อยมันก็จะดีมากๆนะครับทำทำ damage ได้สูงนะจังหวะนี้ก็วิ่งไปนะครับวิ่งไปชิวๆวิ่งไปชิวๆครับไม่มีอะไรมาก phase นี้ แต่ถ้าเรามีเวลาเก็บ stack ได้ยิงลูกน้องเก็บเก็บเก็บ stack ไว้ก็ดีครับอ่าเก็บ stack เก็บ stack เก็บ stack อย่างเดียวนะครับ เนี่ยฮะลงมาแล้วฮะใช้ skill เก็บ stack เห็นไหม skill นี้จะขึ้นง่ายครับแล้วเราก็รัวไปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ตายปึ้มยิงไปนะฮะประมาณนี้ถ้าเกิดติดคีมันก็จะ คือมันอาจจะไม่ได้แรงแบบบึ้มบ้ามเหมือน Dark Shock นะแต่ว่ามันก็จะเน้นแบบรัวเอามากกว่านะครับผมนี่อ่าอันนี้คือ raid ระดับห้านะครับ raid ระดับห้า ปึ๊บนี่ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกรดเต็มได้ก็จะดีครับ โอเค เนี่ยแล้วเราก็รัวเลยครับ รัวเสร็จแล้ว skill สองแล้วก็ skill หนึ่งทำไมเราถึงต้องชาร์จก่อนค่อย ulti นะครับเพราะว่าผลของ artifact นะครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคุกกี้รสผิวเลมอนนั่นเองนะครับคือตัวมันนะครับ damage อาจจะไม่ได้ดูเวอร์วังมากเหมือนพวก Dark Shock หรือว่าตัวที่มันเป็น fighter สาย slash นะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยจะมี damage ที่เน้น รัวๆเป็น dot นะครับแล้วก็เน้นการ strike จากพ่อมดให้บ่อยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคือถ้าไม่มีพ่อมดเนี่ยก็แอบเหงาอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับแล้วเมื่อกี้ที่เล่นให้ดูเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมเราจะต้องรัวก่อนแล้วค่อย ulti นะครับเพราะว่ามันจะ combo กับตัว artifact นั่นเองนะครับที่จะเพิ่มโจมตีทำให้ ulti เนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะมาเล่น นะก็อาจจะไม่เหมาะกับการปั้นเป็นตัวแรกสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้เอาไว้ลงวงกตอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็น fighter แสงเพียงตัวเดียวณตอนนี้นั่นเองนะครับหรือว่าไม่แน่ใจว่าทีมงานอาจจะมีการปรับ buff อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นๆในระดับ Epic แล้วเนี่ย damage ของเขาเนี่ยก็แอบจะน้อยไปนิดนึงนะครับเออถ้าทำให้มันแรงขึ้นกว่านี้หรือว่า รัวได้เร็วกว่านี้นะครับก็อาจจะดีขึ้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับเพื่อนๆลองสามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับเผื่อบางคนอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะครับอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันดูนั่นเองนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ